สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับ วันนี้ผมจะมา เปิดแกะกล่องนะครับสั่งปิ๊กกีต้าร์ที่เป็นปิ๊กที่ทำจากไม้นะครับ ปิ๊กที่ทำจากไม้เพิ่งสั่งไป ตั้งแต่ สี่ห้า วันก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ ร้านร้านผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกต้องไหมถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ ร้าน ที ที Custom กีตาร์นะฮะหรือว่าไทยอ่านว่าไทยทำหรือว่าไทยทำไม่แน่ใจนะฮะหลายท่านก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นประมาณไหน ผมเห็นแล้วผมก็บอกตามตรงผมไม่เคยใช้ปิ๊กที่ทำจากไม้นะฮะมาก่อนเลย อันนี้ไม้พยุงฮะ นี่ไม้พยุง เขาจะเขียนบอกไว้ไว้นะครับ ก็ผมสั่งมาสามไซส์นะครับสามไซส์ก็จะมีขนาดใหญ่สุดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไม้สาทรว่าอย่างนั้นนะฮะอันนี้ผมสั่งมา หนึ่งจุดห้า มิลครับ ออกแนวสีคล้ำนิดนึงนะครับสีคล้ำนิดนึง แล้วก็ตัวกลางนี่เป็น ไม้พยุงครับ อ่าอันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันครับจะเล็กลงมาหน่อย นะครับแล้วก็ ตัวที่เล็กสุดก็น่าจะเท่าแจ๊สฟรีนะครับ อันนี้เป็นไม้ชิงชันนะฮะ อันนี้ สองจุดศูนย์ ครับไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเล่นเจ้าตัวใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าตัวใหญ่ก่อน อันนี้ไม้สาทรว่าอย่างนั้น อืมผมรู้สึกว่าเสียงมัน เสียงมันไม่คมเท่ากับปิ๊กพลาสติกครับ อันนี้เป็นความรู้สึกแรกนะครับ ผมบอกตามตรงว่าอาจจะมีอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เขารีวิวไว้แต่ผมไม่ไม่เคยเข้าไปดูนะครับไม่ได้ไปดูแนวทางรีวิวว่าเป็นแบบไหนผมเอาความรู้สึกณตอนนี้ของตัวเองเป็นหลักนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันก็คงจะตัดสิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยากเพราะว่าเพิ่งหัดใช้เพิ่งลองใช้ครั้งแรกนะปกติผมก็ใช้แต่ปิ๊กพลาสติกมาตลอดนะฮะ ผมมองว่าถ้าใครที่ไม่ได้เล่นกีตาร์ที่แบบต้องการความคมของเสียงมากๆเนี่ย ผมว่าโอเคนะครับมันมันจะได้ sound ที่ soft soft ลงมาอยู่นะฮะ ความคมผมว่ามันมันมันไม่สู้พลาสติกครับ อ่ะทีนี้ผมขอลองดู เจ้าตัวกลางนะครับอันนี้เป็นไม้พยุงนะฮะ อ่าสีออก จะเข้มกว่าอาจจะออกแดงๆเหลืองๆส้มๆนะฮะอันนี้ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันครับ อันนี้เป็นไซส์กลาง ตัวเจ้าตัวนี้เสียงจะ อุ่นขึ้นมาเลยนะครับ อาจจะตัวนี้ไม้พยุงเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ไซส์ปิ๊กมันเล็กลงนะครับผมมองว่า เสียงมันจะมีความอุ่นขึ้นนะครับดูเป็นเม็ดๆลูกๆขึ้นนะ อ่าเดี๋ยวผมลองตัวเล็กสุดอันนี้เป็นไม้ ชิงชันนะครับ อันนี้น่าจะเท่าเท่าแจ๊สทรีนะฮะ แจ๊สทรีสีดำๆอันนี้ สองจุดศูนย์ นะครับลืมบอกไปตัวตัวเล็กๆหนาๆเนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบสายปั่นว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหากับการปั่นครับ ไม่มีปัญหาแต่ sound มันจะ มันจะอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นปั่นไม่ปั่นนะครับเล่นช้าเล่นเร็วเนี่ยความคมผมว่าความคมของเสียงนะฮะผมว่ามัน มันไม่สู้ปิ๊กพลาสติก คำว่าไม่สู้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะฮะ บางท่านอาจจะชอบ sound ที่มันนุ่มๆกลมกล่อมผมว่าอันนี้ใช่โดนตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าคนไหนที่ชอบเล่นแบบหนักๆแรงๆนะครับอันนั้นอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมัน มันเหมือนมันอาจจะไม่ตอบโจทย์อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ sound มันจะ soft ๆลงไปหน่อยนะครับ ถามผมว่าผม ชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับสามตัวเนี่ยผมว่าผมชอบอันกลางฮะไม้พยุงครับ เนี่ย ไม้พยุง คือ sound มันจะมันจะดูอุ่นๆนะครับ มันเหมือนมันเข้ามือกว่านะฮะเข้าเข้ามือกว่าสองสองตัว ซาวมันฮะ แล้วก็มันมีสัญลักษณ์เป็นตัว ที นะครับเป็นโลโก้ของร้าน คือแกะสลักไว้นะฮะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของการจะทำหลุดมือนะครับไม่ลื่นแน่ๆฮะ แต่ที่ผมยังไม่ทราบก็คือความคงทน เพราะว่าด้วยความที่ไม้เนี่ยโดยเบสิกแล้วมันมันเวลาสัมผัสกับเหล็กสายกีตาร์เนี่ยผมว่ามันน่าจะสึกเร็วกว่าพลาสติก หรือเปล่าจะจะจะช้าจะเร็วแค่ไหนยังไม่ทราบเดี๋ยวเราอาจจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน ประมาณสักหนึ่งเดือนนะฮะจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะลองใช้แต่เจ้าปิ๊กสามอันนี้เป็นหลักนะครับในการฝึกการเล่นของผมโดยปกติประจำวันเนี่ยมาลองดูซิว่ามันจะทนไม้ทนมือผมได้นานสักแค่ไหนเพราะผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่เล่นกีตาร์แรงครับไม่ว่าจะเล่นแบบไหนก็ตามเนี่ยผมจะแบบว่าใส่ <laughs> เต็มที่เหมือนกันนะฮะดังนั้นก็ถ้าเกิดว่า ผ่านมือผมสักเดือนหนึ่งแล้วมันยังโอเคเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่า จ่ายไปเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับอันนึงลืมบอกราคาไปเลยนะฮะโปรโมชั่นของทางร้านครับก็คือถ้าสั่งสามอันนะฮะ อันนี้ส่งฟรีครับเนี่ยสามอันนี้ส่งฟรี ก็ตามที่ผมขึ้นสไลด์ภาพให้ดูนะครับติดต่อไปเลยนะฮะร้าน ที ที Guitar Custom Shop ประมาณนั้นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าไทยไทยทำหรือว่าไทยทำหรือยังไงนะครับอ่านดีขออภัยนะฮะ ก็ อ่ะนะครับเดี๋ยวสักเดือนหนึ่งมาเจอกันนะว่า ปิ๊กไม้ผมลองใช้ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย มันจะเป็นยังไงความจริงไม่ใช่สิ่งใหม่ฮะมันมี ผลิตออกมาให้เลือกซื้อหามาอย่างยาวนานแล้วแต่ ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศหรือเปล่านะครับแต่นี่เข้าใจว่า ร้านที่คนไทยนะฮะทำนะครับผลิตขึ้นมาอ่ะ